ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก บอสของพี่หยาง สอง ไม่ไม่มีอะไรนี่คือบ้านของฉันฉันลืมเอากุญแจไป จินเฟิงอธิบายอย่างรวดเร็ว นายลืมเอากุญแจมาเลยต้องทุบประตูอย่างนั้นเหรอ ใช่ใช่ฉันอารมณ์เสียจินเฟิงรีบอธิบายอย่างรวดเร็ว จินจินรีบโต้กลับว่าที่นี่คือบ้านของฉันไม่ใช่บ้านเขา อันหยางหลี่ตาหยุดเถียงวันนี้ฉันมีเรื่องอื่นฉันไม่มีเวลาฟังการทะเลาะของพวกนายฉันจะถามพวกนายว่าโรงพยาบาลอยู่ที่ไหน วันนี้อันหยางไม่มีเวลามายุ่งเรื่องชาวบ้านถ้าเปลี่ยนเป็นปกติเขาอาจจะถามเพิ่มสักสองสามคำแต่ไม่ใช่วันนี้ ถนนในหมู่บ้านไม่ได้มาตรฐานมาก แต่ถนนที่แสดงบน จี พี เอส ไม่ใช่ถนนจริงเป็นผลให้อันหยางหาทางไปโรงพยาบาลเป็นเวลานานแต่ก็หาไม่พบ โรงพยาบาลไปทางซ้ายและเลี้ยวขวาที่สี่แยกถัดไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะถึงจินเฟิงรีบชี้ทางให้อันหยาง โอเคอันหยางรีบไปที่โรงพยาบาล เมื่อเห็นอันหยางหันหลังเดินจากไปจินเฟิงพี่เปียวและลูกน้องก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกโชคดีที่พี่หยางแค่ผ่านมา ฉันคิดว่าพี่หยางจะรู้สึกผิดปกติเมื่อกี้หัวใจเขาเต้นเร็วขึ้น อันหยาง ทันใดนั้นประตูก็เปิดออกเจียนอีหลิงที่ออกมาจากประตูตะโกนเรียกอันหยาง ให้ตายสิคนคนนี้เรียกชื่อพี่หยางตรงๆงั้นเหรอ พวกเขารู้ชื่อของพี่หยางดีแต่น้อยคนนักที่จะเรียกเขาตรงๆแต่ตราบใดที่เจอกันเมื่อเห็นพี่หยางก็ไม่มีใครเรียกเขาว่าพี่หยางอย่างไม่ให้เกียรติ แกเป็นใครทำไมถึงเรียกชื่อพี่หยางของเราสมองแกมีปัญหาเหรอ จินเฟิงตะโกนใส่เจียนอีหลิง ถ้าเธออยากที่จะมีชีวิตอยู่อย่าทำให้พวกเขาโกรธ อันหยางหยุดอยู่ที่เดิมแล้วค่อยๆหันกลับมามองไปยังบุคคลที่มองไม่ออกว่าหน้าตาเป็นยังไงซึ่งยืนอยู่หน้าประตูบ้าน เสียงนั้นร่างกายและดวงตานั้นล้วนคุ้นเคยกันดี ใช่แล้วนั่นบอสของเขาเป็นบอสของเขาจริงๆแม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นใบหน้าของเธออย่างชัดเจน แต่เขาสามารถมั่นใจได้ว่าคนคนนี้คือคนที่เขากำลังตามหาในหมู่บ้านจินฮุย อันหยางวิ่งตรงไปที่เจียนอีหลิง สังเกตเธออย่างใกล้ชิด ดวงตาเขาลุกโชนและตื่นเต้น ในที่สุดเขาก็แน่ใจว่านี่เป็นบอสของเขา บอส เป็นเธอจริงๆ เธอกลับมาแล้ว อันหยางเกือบจะร้องไห้ มันสองปีแล้ว ว่าไงนะ บอสเหรอ เมื่ออันหยางเรียกชื่อนี้ทำให้ทุกคนตกตะลึง จินเฟิงญาติผู้พี่ลูกน้องของอันหยางและคนที่ตัวเองพามาด้วยต่างสงสัยว่าหูของตัวเองฟังผิดไปเหรอ พี่หยางเรียกสาวน้อยคนนั้นว่าบอส นี่มันไม่ถูกต้องใช่ไหม จินจินเองก็ตะลึงงันเธอไม่รู้ว่าผู้ชายร่างผอมสูงคนนี้คือใครแต่ดูจากสถานการณ์แล้วรวมทั้งท่าทีของจินเฟิงและพี่เปียวที่มีต่อเขาดูก็รู้ว่าคนผู้นี้ไม่ธรรมดา แต่แล้วคนคนนี้ก็เรียกหญิงสาวว่าที่เธอช่วยชีวิตไว้ว่าบอส นี่คนที่เธอช่วยไว้มีตัวตนที่น่าอัศจรรย์อะไรกันแน่ บอสทำไมพี่ถึงเป็นแบบนี้อันหยางแทบช็อกเมื่อเห็นบาดแผลบนร่างกายของเจียนอีหลิงเมื่อเขาได้รับแจ้งจากตระกูลเจียนเขาได้ยินว่าเจียนอีหลิงได้รับบาดเจ็บ แต่พอได้เจอจริงๆก็ยังปวดใจอยู่เลย ไม่เป็นไรแผลที่ผิวหนังเจียนอีหลิงปลอบใจอันหยาง อะไรไม่เป็นไรรีบเข้าไปนอนในห้องไม่ง่ายเลยที่จะกลับมาเหมือนเดิมต้องพักผ่อนให้มากตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วอันหยางพยุงเจียนอีหลิงเข้าไปอย่างกังวล เจียนอีหลิงไม่ได้กลับไปที่ห้องทันทีเธอชี้ไปที่จินเฟิงที่อยู่ตรงหน้า ชายคนนี้ต้องการลักพาตัวฉันและรังแกคนที่ช่วยฉันด้วย ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นายท่านเชิ่งมาแล้ว จากนั้นเจียนอีหลิงก็ชี้ไปที่กลุ่มพี่เปียวและพวกเขาก็ขโมยโทรศัพท์ของคนที่ช่วยฉันไว้ ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถโทรกลับไปได้ อันหยางโกรธขึ้นมาบอสเข้าไปพักผ่อนเถอะฉันจะจัดการเรื่องนี้เองหลังจากที่อันหยางบอกให้เจียนอีหลิงเข้าไปข้างในแล้วเขาก็เดินไปที่ประตู จินเฟิงที่อยู่นอกประตูถามอย่างระมัดระวังพี่หยางพี่พี่รู้จักคนที่น่าเกลียดคนนี้ด้วยเหรอ อันหยางแค่นเสียงเย็นชาเหอเรียกฉันว่าพี่หยางดูเหมือนว่านายจะรู้ว่าฉันเป็นใครยังกล้าแต่ต้องบอสฉันอีกเหรอ พี่หยางพี่หยางยกโทษให้เราด้วยพวกเราไม่รู้ว่าเธอคือบอสของพี่จินเฟิงรีบขอโทษ เขาจะรู้ได้ยังไงว่าสัตว์ประหลาดที่น่าเกลียดที่มองไม่เห็นหน้าเห็นตาจะเป็นบอสของพี่หยางที่มีชื่อเสียงของพวกเขา ใครจะคิดเรื่องนี้ได้บ้าง ใช่แล้วพี่หยางพวกเราไม่รู้จริงๆพวกเรามีตาหามีแววไม่ได้โปรดยกโทษให้พวกเราด้วยอันหยางไม่สนใจคนพวกนี้เขาหันไปพูดกับจินจินที่อยู่ข้างๆว่า น้องสาวเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนบอสของฉันก่อนภาพต่อจากนี้ไม่ค่อยเหมาะกับเด็กสักเท่าไหร่ จินจินเดินเข้าไปในห้องอย่างเชื่อฟัง หลังจากที่ประตูปิดลงก็มีเสียงร้องโหยหวนดังออกมาจากด้านนอก จินเฟิงและพี่เปียวผลัดกันกรีดร้อง ฟังดูเหมือนจะโหดร้าย แต่ก็เหมือนจะไพเราะดีไม่ใช่เหรอ หลังจากจัดการกับคนที่ขัดตาอันหยางก็กลับเข้ามาและพูดกับเจียนอีหลิงว่าบอสสองปีมานี้บอสหายไปไหนมาทำไมบอสไม่มาหาเราเลยล่ะถ้าไม่ใช่เพราะตระกูลเจียนติดต่อฉันมา ฉันก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบอสมาอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ ไว้มีโอกาสจะเล่าให้ฟังนะ เจียนอีหลิงอธิบายไม่ถูกว่าตัวเองอยู่ที่ไหนในช่วงสองปีที่ผ่านมานี้ แล้วนายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง โอ้ฉันเรียนไม่จบมหาลัยน่าเลยลาออกมารับช่วงต่อบริษัทของตาแล้วฉันก็อยู่แถวทิศตะวันตกเฉียงใต้พอดีฉันเป็นคนที่อยู่ใกล้บอสมากที่สุด ดังนั้นตระกูลเจียนจึงรีบติดต่อฉันมาหลังจากได้รับข่าวจากนั้นฉันก็รีบมานี่แหละคนอื่นๆก็กำลังมาเหมือนกัน พวกเขากำลังมาเหรอ รวมทั้งนายท่านเชิงด้วย อันหยางบอกเจียนอีหลิงว่าสภาพร่างกายของนายท่านเชิงแย่มาก เขาค่อนข้างแตกต่างไปจากก่อนหน้านี้มากถ้าบอสเห็นก็อย่าตกใจไปนะ เขาสุขภาพไม่ดีทำไมเขาต้องรีบมาที่นี่ด้วย ฉันไปที่นั่นเองก็ได้อันหยางพาฉันไปหน่อย เจียนอีหลิงรีบลงจากเตียง อันหยางรีบหยุดเจียนอีหลิงบอสอย่าเพิ่งขยับเลยมันสายไปแล้วตอนที่ฉันได้รับข่าวตอนบ่ายเขาก็ออกเดินทางแล้วตระกูลจ่ายนำอุปกรณ์การรักษาขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาด้วย พี่รองบอกฉันว่าไม่ให้บอกเขานะ พี่รองของบอสไม่อยากบอกก็จริงแต่เขาเป็นคนบอกกับตระกูลเจียนเองปู่เจียนและท่านผู้เฒ่าจ่ายไม่มีความลับต่อกันเลยตลอดสองปีที่ผ่านมาหากตระกูลเจียนรู้ก็ไม่สามารถปกปิดเรื่องนี้ กับตระกูลจ่ายได้ ฉันจะไปหาเขาอันหยางพาฉันไปเดี๋ยวนี้ บอสนายท่านเชิงกำลังเดินทางมาแล้วเขาขึ้นเครื่องบินเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วและจะลงจากเครื่องในอีกครึ่งชั่วโมงแล้วบอสจะไปไหน มีพื้นที่ว่างตรงบริเวณใกล้เคียงเพื่ออำนวยความสะดวกในการจอดเฮลิคอปเตอร์ดังนั้นบอสรอเขาอยู่ที่นี่นี่แหละ เขาทำให้เป็นเรื่องใหญ่อีกแล้วตาของเจียนอีหลิงแดงก่ำบอสบอสคือชีวิตของนายท่านเชิงตอนที่บอสไม่อยู่นายท่านเชิงเหมือนเสียครึ่งชีวิตไปจริงๆอันหยางเหลือบริษัทมองนาฬิกาใกล้ถึงเวลาแล้วฉันให้ลูกน้องไปรับที่จุดลงจอดเฮลิคอปเตอร์ของพวกเขา ฉันจะไปด้วย เธอปล่อยให้เขาหนีไปไม่ได้อีกแล้ว อันหยางจ้องมองที่เจียนอีหลิงและพยายามประนีประนอมสถานการณ์ปัจจุบันของบอสกับนายท่านเชิงบอกไม่ได้เลยว่าใครดีกว่าใคร ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด พบกันอีกครั้งในรอบสองปี วันนี้ทุกคนในหมู่บ้านจินสุยต่างก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก ตอนแรกคือมีรถหรูเรียงแถวมาหลายคันเข้ามาถามหาคนจากทุกบ้าน ตอนนี้มีเฮลิคอปเตอร์มาอีกล่าแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้น รู้สึกว่าสถานการณ์วันนี้ค่อนข้างผิดปกติ บนสนามหญ้าอันหยางมาพร้อมกับเจียนอีหลิง เขาให้คนหารถเข็นให้เจียนอีหลิงนั่งและดันรถเข็นให้เธอเพื่อที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างสะดวกเฮลิคอปเตอร์ปรากฏบนท้องฟ้า เป็นเฮลิคอปเตอร์สีชมพูที่นายท่านรองจ่ายมอบให้เจียนอีหลิงในวันคริสต์มาสปีนั้น เฮลิคอปเตอร์ขับลงจอดอย่างช้าๆและลมกระโชกแรงพัดกระทบพื้นหญ้า หลังจากที่เฮลิคอปเตอร์หยุดก็มีชายคนหนึ่งกระโดดลงมาอย่างเร่งรีบ คนนั้นคือหยูซีเขาวิ่งไปที่เจียนอีหลิง เมื่อเห็นเจียนอีหลิงที่แทบจะไม่ได้หยูซีก็ร้องไห้ออกมา เขาพูดอะไรไม่ออกเลย ในช่วงสองปีที่ผ่านมามีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมากมาย ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเพื่อนที่ดีของเขาต้องทนทุกข์ทรมานเหลือเกิน ผ่านไปครู่ใหญ่หยูซีจึงเรียกเสียงของตัวเองกลับมาได้เทพหลิงเดี๋ยวตอนที่เจอนายท่านเชิงแล้วไม่ว่าเธอจะเห็นนายท่านเชิงเป็นยังไงอย่าร้องให้นะถ้าเธอร้องให้เขาต้องทนไม่ได้แน่ๆเจียนอีหลิงพยักหน้า จากนั้นเจียนอีหลิงก็มองไปที่ประตูห้องโดยสาร รถเข็นถูกดันออกไป ชายร่างผอมปรากฏตัวต่อหน้าเจียนอีหลิง ใจหวินเชิงผอมลงมากและไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยแม้แต่น้อย รูปร่างผอมแห้งและใบหน้าของเขาไม่มีสีเลือดราวกับว่าเพิ่งออกมาจากโลงศพ มือของเขามีขวดแขวนนออยู่และยังมีสายข้อมูลต่างๆที่เชื่อมต่อกับเครื่องมือที่ใช้ตรวจสอบตัวชี้วัดต่างๆของร่างกาย เพิ่งรับปากกับยูซีว่าจะไม่ร้องไห้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เจียนอีหลิงร้องไห้เหมือนเด็ก กลั้นไว้ไม่ไหวแล้วไม่สามารถซ่อนได้อีกต่อไปน้ำตาก็ไหลออกมา ในห้องของจินจินที่หน้าต่าง แสงตะวันสีแดงยามอัสดงสาดส่องเข้ามาที่หน้าต่าง สาดส่องไปที่คนสองคนที่อยู่ตรงหน้าต่าง บนรถเข็นที่อยู่ข้างหน้าต่างมีชายร่างผอมบางนั่งอยู่ เจียนอีหลิงนั่งอยู่บนขอบเตียงข้างๆมองขึ้นไปที่เขา ชายที่นั่งบนรถเข็นก็มองลงมาที่เธอด้วยเช่นกัน เขาเพียงแค่มองอย่างเงียบๆไม่ได้เอื้อมมือออกไปสัมผัสราวกับว่าถ้าสัมผัสไปแล้วจะหายไปเหมือนฟองสบู่ เจียนอีหลิงมองไปที่จ่ายหวินเชิงดวงตาของเธอยังคงแดงก่ำ เขาเคยหล่อเหลาและแข็งแรงมากแต่ตอนนี้เขากลับผอมลงมาก เจียนอีหลิงลูบมือของจ่ายหวินเชิงเบาๆเนื่องจากน้ำหนักที่ลดลงนิ้วของเขาจึงดูยาวขึ้นและกระดูกนิ้วมือของเขาก็ชัดเจน ฉันทำอาหารได้และจะดูแลนายจนกลับมาเป็นเหมือนเดิมเจียนอีหลิงพูดกับจ่ายหวินเชิง เธอจะต้องเธอจะต้องดูแลเขาจนกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อย่างแน่นอน จ่ายหวินเชิงไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่มองไปที่เจียนอีหลิง ตั้งแต่พบกันจนถึงตอนนี้เขาก็ไม่ได้พูดอะไรสักคำเอาแต่มองเจียนอีหลิง อาเชิงนายอยากหายดีไหมเมื่อนายฟื้นฟูร่างกายของนายได้ทุกอย่างจะดีขึ้น เจียนอีหลิงจับมือจ่ายหวินเชิงเอามือของเขามาสัมผัสแก้มเบาๆและรู้สึก รู้สึกถึงผิวสัมผัสของฝ่ามือสัมผัสถึงการมีอยู่ของเขา อาเชิง มือของจ่ายหวินเชิงลูบไล้ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็นของเจียนอีหลิง ฉันไม่เป็นไรฉันได้รับบาดเจ็บแค่ที่ผิวหนังและอีกไม่นานฉันก็หายดีแล้วเจียนอีหลิงอธิบายให้จ่ายหวินเชิงฟัง จ่ายหวินเชิงค่อยๆดึงมือตัวเองกลับแต่ก็ยังคงไม่ได้พูดอะไรออกมา อาเชิ่งคุยกับฉันหน่อยได้ไหมเจียนอีหลิงขอร้อง ตั้งแต่พบกันมาจนถึงตอนนี้จ่ายหวินเชิ่งไม่ได้พูดอะไรเลย สิ่งนี้ทำให้เจียนอีหลิงกระวนกระวายมาก จ่ายหวินเชิ่งยังคงไม่พูดอะไรอยู่ซีกล่าวว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาจ่ายหวินเชิ่งไม่ค่อยพูดและมักจะถามถึงเจียนอีหลิงเสมอ ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ฉันดูแลเธอไม่ได้ จากที่เฝ้าถามทุกวันจนถึงไม่กี่วันต่อมาและในช่วงเวลาหกเดือนที่ผ่านมาเขาแทบจะไม่ได้ถามอะไรอีกเลย จากที่เต็มไปด้วยความหวังสู่ความสิ้นหวัง ในที่สุดพวกเขาก็พบกันแต่เขาไม่ได้พูดอะไรกับเธอเลย หลังจากรออเป็นเวลานานยูซีก็เข้ามาและนำอาหารมาให้ ยูซีพูดกับเจียนอีหลิงว่าในท่านเชิ่งกินน้อยมากในช่วงสองปีที่ผ่านมาและมักจะต้องให้ สารอาหารผ่านหลอดเลือดเพื่อเสริมสารอาหารให้กับร่างกาย ยูซียื่นชามข้าวในมือให้กับเจียนอีหลิงในชามคือซุปไข่ ซึ่งเป็นอาหารที่นุ่มและง่ายต่อการกลืน เจียนอีหลิงป้อนอาหารให้จ่ายหวินเชิง ช้อนถูกส่งไปที่ปากของจ่ายหวินเชิง แต่จ่ายหวินเชิงไม่อ้าปาก กินหน่อยดีไหม จ่ายหวินเชิงยังคงไม่ขยับออกไป ในที่สุดเขาก็พูดแต่เขากลับบอกให้เจียนอีหลิงออกไป ยูซีได้ยินดังนั้นก็ตกใจในท่านเชิงจะทำอะไรเธอคือเทพหลิงไงนายรอคอยเทพหลิบหลิงอมาสองปีเลยนะ ยูซีวิ่งเข้าไปบอกว่าเพราะใบหน้าของเธอมีบาดแผลนายถึงจำเธอไม่ได้ใช่ไหมเทพหลิง สามารถรักษาบาดแผลจนหายดีและไม่มีรอยแผลเป็นได้นะ นายจ๋าแผลที่แขนของเธอได้ไหมบาดแผลที่แขนลึกกว่านี้ยังไม่มีรอยแผลเป็นเลยไม่ใช่เหรอ ออกไป ใจหวินเชิ่งย้ำอีกครั้ง ไม่ใช่น้ำเสียงที่มีพลังแต่ท่าทางของเขามั่นคงมาก นายท่านเชิ่งนาย ยูซีไม่เข้าใจทำไมถึงเป็นแบบนี้คนที่เขาเฝ้าคิดถึงทั้งวันทั้งคืนก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาแล้วแต่เขากลับยืนกรานที่จะไล่เธอออกไปงั้นเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เจียนอีหลิงยื่นชามให้กับยูซีแล้วนั่งรถเข็นของตัวเอง เธอหมุนล้อรถเข็นและออกจากห้องไป หลังจากที่เจียนอีหลิงออกไปแล้วยูซีก็ถามใจหวินเชิ่งว่านายท่านเชิ่งเกิดอะไรขึ้นกับนายนายรออีหลิงมาสองปีเลยนะ ฉันไม่สามารถดูแลเธอได้น้ำเสียงทุ้มต่ำและเงียบลง ใจหวินเชิงก้มหน้าลงและมองร่างกายของตัวเอง เขารู้ว่าตัวเองในตอนนี้เป็นยังไง เขารู้ว่าตอนนี้เขาน่าเกลียดแค่ไหนและไร้ประโยชน์เพียงใด ไม่เพียงแต่เขาไม่สามารถดูแลเธอได้เท่านั้นแต่เขายังต้องให้เธอมาดูแลเขาอีกและเธอยังต้องป้อนอาหารให้เขาอีกด้วย นายท่านช่างอย่าพูดแบบนี้สิเดี๋ยวนายก็จะดีขึ้นกินเยอะๆร่างกายของนายก็จะฟื้นตัวอยู่ซี รีบพูด ไร้ประโยชน์ทั้งตอนนี้และต่อจากนี้ไปใจหวินเชิงไม่แสดงสีหน้าใดๆแววตาของเขาหม่นหามองและนิ่งสนิท ไม่ใช่นายท่านเชิงครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุใครจะคิดว่าเครื่องบินของเทพหลิงจะประสบอุบัติเหตุนี่คือประสงค์ของพระเจ้าสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนก็เหมือนกันนายเองก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนาย จะทำไม่ได้ก็เป็นเรื่องปกติ เธอประสบอุบัติเหตุแต่ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลย เจียนอี้หลิงประสบอุบัติเหตุอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เธอประสบอุบัติเหตุ คนปกติยังสามารถทำอะไรเพื่อปกป้องเธอได้ แต่เขาหาไม่ได้ ไม่เพียงแต่ทำไม่ได้เขายังกลายเป็นภาระที่ใหญ่ที่สุดและเป็นภาระของทุกคนอีกด้วยนายท่านเชิงอย่าคิดแบบนั้นพวกเราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันยูซีรีบอธิบายและปลอบโยน ฉันเป็นแบบนี้ฉันไม่สามารถทำให้เธอมีความสุขได้ ยูซีไม่เห็นร่องรอยความโกรธปรากฏบนใบหน้าและดวงตาของใจหวินเชิง เจียนอี้หลิงกลับมาแล้ว แต่ในระหว่างสองปีที่เฝ้ารอเขากลับเห็นร่างที่ไร้ประโยชน์ของตัวเองอย่างชัดเจน เขารังเกียจร่างกายของตัวเองเขารังเกียจรูปลักษณ์ที่น่ากลัวของตัวเองและเขายิ่งรังเกียจตัวเองเมื่อต้องกลายเป็นภาระของเธอ นายท่านเชิงอย่าคิดแบบนี้เลยสองปีที่ไม่ได้เจอกันและในตอนนี้ก็ได้เจอกันอีกครั้งอย่าคิดแบบนี้อีกเลยนะ ฉันจะกลับเป่ยจริงใจหวินเชิงกล่าว การโน้มน้าวใจของยูซีไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของใจหวินเชิงได้ ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นายไม่สามารถหยุดฉันได้ ยูซีชักชวนนายท่านเชิงหลังจากที่รู้ข่าวเธอนายก็มาที่นี่ทันทีท่อพวกนี้ที่อยู่บนตัวนายก็ไม่ได้ดึงออกทั้งทั้งที่สภาพร่างกายของนายย่ำแย่และการเดินทางไกลๆอาจทำให้นายตายได้แต่ นายก็ไม่ยอมรอแม้แต่วินาทีเดียวเพียงเพื่อมาพบเธอและเห็นว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ ยูซีกล่าวต่อไปว่านายท่านเชิงพวกเราทุกคนรู้ว่านายเป็นห่วงอีหลิงมากแค่ไหนอย่าหลอกตัวเองอีกเลยเทพหลิงเป็นห่วงนายมากเหมือนกันไม่ว่านายจะเป็นยังไง นายก็เป็น อาเชิงคนโปรดของเธอเป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันเห็นเธอร้องไห้มากขนาดนี้ตอนโตร้องไห้เหมือนเด็กเลยเธอจะเสียใจขนาดไหนถ้านายทิ้งเธอไปจริงๆทั้งทั้งที่ใส่ใจมากแม้ว่าเขาจะสนใจชีวิตของตัวเองแต่เขาก็ไม่สนใจเรื่องนี้เลย แต่หลังจากเจอกันไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเขาก็จะกลับแล้ว ยูซีไม่สามารถยอมรับผลลัพธ์ดังกล่าวได้ ใจหวินเชิงมองออกไปนอกหน้าต่างเงียบๆโดยไม่ตอบยูซี เมื่อเห็นใจหวินเชิ่งเป็นแบบนี้แล้วหยูซีก็รู้สึกกระสับกระส่าย แต่ก่อนนายท่านเชิ่งนั้นแข็งแกร่งและดื้อรั้นเป็นอย่างมาก นายท่านเชิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่มีความโกรธหรือความเย่อหยิ่งใดๆ หยูซีรู้ว่าตัวเองไม่อาจเปลี่ยนความคิดของใจหวินเชิ่งได้เขาจึงหันหน้าและออกจากห้องไป หาเจียนอีหลิงที่เพิ่งถูกใจหวินเชิ่งไล่ออกจากห้อง อีหลิง เจียนอีหลิงไม่ได้ไปไหนไกลเธอพักอยู่บริเวณลานเล็กๆหน้าบ้านจินจิน เธอนั่งอยู่บนรถเข็นและเห็นหยูซีออกมาเธอจึงถามว่าเขากินข้าวหรือยัง อีหลิงเมื่อได้ยินคำถามของเจียนอีหลิงหยูซีก็รู้สึกเจ็บปวดด้วยเหตุผลบางอย่างเขาพูดกับเจียนอีหลิงว่าอีหลิงตอนนี้เขาผ่านอุปสรรคของตัวเองไปไม่ได้แล้วเขากลายเป็นแบบ อือเจียนอีหลิงไม่ได้เศร้าเธอรู้ว่าเขาต้องเสียใจมากกว่าเธอแน่ๆอีหลิงเขาบอกว่าจะกลับทันทีแค่คนเดียว ฉันขอโทรหาปู่จ่ายได้ไหมเจียนอีหลิงถาม อีหลิงจะหาอะไร ฉันจะถามปู่จ่ายว่าเขาหมายถึงอะไร โอเคสู้ๆหยูซียื่นโทรศัพท์ของตัวเองให้เจียนอีหลิง หมายเลขทั่วไปไม่สามารถโทรติดต่อท่านผู้เฒ่าจ่ายได้แต่หมายเลขของหยูซีสามารถโทรได้หลังจากกดรับสายแล้วท่านผู้เฒ่าจ่ายที่รู้ว่าเจียนอีหลิงยังมีชีวิตอยู่ยังคงร้องไห้หลังจากที่ ได้ยินเสียงเจียนอีหลิงไม่มีใครรู้ว่าความเศร้าแบบไหนที่ชายชราผู้มีอำนาจสูงได้ประสบในช่วงสองปีที่ผ่านมา เจียนอีหลิงบอกให้ท่านผู้เฒ่าเจ้าม้อยในการสั่งการและควบคุมคนรอบข้างจ่ายหวินเพิ่งให้กับเธอ ท่านผู้เฒ่าจ่ายตอบตกลง ตอนแรกหยูซียังสงสัยอยู่บ้างไม่เข้าใจว่าเจียนอีหลิงต้องการทำอะไร หลังจากได้ยินเรื่องนี้หยูซีก็เข้าใจทันทีจ่ายหวินเชิ่งไม่สามารถออกไปได้ด้วยตัวเองตราบใด ที่เธอมีอำนาจควบคุมคนรอบข้างของเขาเขาก็ไม่สามารถไปจากเจียนอีหลิงได้ตามใจชอบ หลังจากคุยโทรศัพท์กับท่านผู้เฒ่าจ่ายเสร็จเจียนอีหลิงก็ดันรถเข็นที่ตัวเองนั่งอยู่เข้าไปในห้อง เมื่อเห็นว่าเจียนอีหลิงกลับเข้ามาจ่ายหวินเชิงก็มองไปที่เธอแต่ก็ยังไม่พูดอะไร เจียนอีหลิงมาอยู่ตรงหน้าจ่ายหวินเชนอีกครั้งและเอื้อมมือไปปลดเข็มขัดของจ่ายหวินเชิง จ่ายหวินเชิงนอนอยู่บนเตียงมาตลอดสองปีและสวมชุดผู้ป่วยมาตลอดและวันนี้เขาได้เปลี่ยน เสื้อผ้าในตอนที่เขามาถึงนี่เป็นเสื้อผ้าที่เขาใส่เมื่อสองปีก่อนเมื่อก่อนเขาใส่ได้พอดีแต่ตอนนี้กลับหลวมมากๆเธอกำลังทำอะไรจ่ายหวินเชิงมองเจียนอีหลิงด้วยความประหลาดใจ ถ้าสิ่งที่คนเป็นแฟนทำกันน่า หยุดนะ ตอนนี้นายไม่มีแรงแม้แต่จะยกมือขึ้นนายไม่สามารถหยุดฉันได้แล้ว สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้